ภารกิจของนักต่อสู้เพื่อสันติภาพต้องเดินหน้าต่อไป การต่อสู้เพื่อความเป็นธรรมและประชาธิปไตยต้องขับเคลื่อนต่อไปเพื่อเป็นหลักประกันแห่งสันติภาพและเสรีภาพในการแสวงหาชีวิตที่ดีกว่า สันติสุขของมนุษยชาติยังต้องดำเนินต่อไปอย่างแข็งขัน แนวทางอหิงสาก็ดี แนวทางความสมานฉันท์ผ่านการให้อภัยก็ดี ล้วนก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงสังคมให้ดีขึ้นก้าวหน้าขึ้นสันติสุขขึ้น ในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ เราเห็นผู้นำมากมายอุทิศตัวให้กับการต่อสู้เพื่อมนุษย์อยู่ร่วมกันอย่างสันติ ต่อสู้เพื่อความเสมอภาค ต่อสู้เพื่อความเป็นธรรม ต่อสู้เพื่อสิทธิมนุษยชน ต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย ไม่ว่าจะเป็นดร.มาร์ติน ลูเทอร์คิง เนลสัน แมนเดลา องซานซูจี มหาตมะคานธี จิมมี่ คาร์เตอร์ โคฟี่ อานันต์ โรซา ปาร์ค อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ และท่านรัฐบุรุษอาวุโส PRIDI พนมยงค์ก็เป็นหนึ่งในบรรดาผู้นำเหล่านี้ อย่างไรก็ตาม ไม่มีรัฐบุรุษคนใด สามารถสร้างสันติธรรมประชาธิปไตยได้ หากมวลชนไม่ตระหนัก ไม่สนับสนุน และไม่เข้าร่วมการเคลื่อนไหวอย่างเอาจริงเอาจังให้เกิดขึ้น